โฉมทันที ทั้งโกนผมทั้งโกนหนวดโกนโกนสายตา
แต่ว่าคน
เขาจะหาไม่เจอ
แต่ว่ามันตรงกับลุงพลที่เป็นลุงเขยของชมพู่นะ
ดู ไม่ยาก โอ้นั้นผมผมก็ไม่รู้ผมพูดพูดตามไอ้ชมพู่เขาพูดนะครับ ชมพู่วิญญาณเขาพูดแบบนี้ผมก็พูดผมก็นะผมก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะลุงพล
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ย้อนฟังข่าวเก่า ตอนที่ร่างทรงอากง ได้มีการมาเผาหุ่นผีของทหาร ล่าคนที่อุ้มน้องชมพู่ คนโกนหัวน่าสงสัย ชี้เป้าคนโกนผมเป็นคนทำซึ่งเป้าตรงกับลุงพลที่ได้มีการโกนผม หากเราย้อนกลับไปซึ่งยังจำกันได้ใช่ไหมคะ เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อากงลุน ร่างทรงเฮ่งเจีย วัย หกสิบเก้า ปี ที่ได้มีการเดินทางมาจากอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และมีความตั้งใจที่จะเดินขึ้นไป ยังจุดที่พบศพของน้องชมพู่ เพื่อช่วยทำพิธีให้คดีคลี่คลายโดยเร็ว ซึ่งได้มีการเดินทางออกจากบ้านของน้องชมพู่ โดยร่างทรงได้มีการใช้แส้มังกร ฟาดที่หน้าบ้านของน้องชมพู่ สามครั้ง เพื่อมีการปัดเป่าในสิ่งที่ไม่ดีหลังจากนั้นก็เริ่มมีการออกเดินเท้า เมื่อร่างทรงได้มีการเดินทางไปถึงเชิงเขา อากงลุนสัมผัสว่า ประตูป่าถูกปิด แล้วมีวิญญาณของเด็กผู้ชายสองคน ผู้หญิงสองคน ได้มีการยืนเฝ้าอยู่ จึงได้เริ่มทำพิธีเปิดประตูป่า โดยมีการปักธูปห้าดอก ไหว้ทั้งสี่ทิศเปิดทาง มีการสวมจีวรเต๋า และมีการสวดมนต์แผ่เมตตา รวมถึงมีการสั่นกระดิ่งไปด้วย เผากระดาษเงินกระดาษทอง หลังจากนั้นอากงลุน ได้มีการโยนไม้เสี่ยงทาย ซึ่งผลที่ออกมาก็คือ ไม้อันหนึ่งคว่ำอันหนึ่งหงาย หมายถึงประตูป่าเปิด ซึ่งหลังจากนั้นก็เดินทางกันต่อ ในระหว่างทางการเดินไปในบางจุด อากงลุน ชี้นิ้วไปข้างหน้า เมื่อเดินไปถึงทางชัน ก่อนที่จะมีการถึงจุดพบศพ ประมาณห้าร้อยเมตร อากงลุนก็ชี้ไปมาเหมือนเป็นการเปิดประตูอะไรบางอย่าง โดยอากงลุนบอกว่าการใช้นิ้วเปิดทางนั้น เพราะระหว่างทางได้มีอะไรขัดขวางอยู่ จำเป็นต้องใช้คาถาเปิดทางไปตลอด และมั่นใจว่าความชันในระดับนี้เด็กไม่สามารถที่จะเดินขึ้นมาเองได้ เมื่อเดินไปถึงจุดพบศพ อากงลุนก็เห็นวิญญาณของน้องชมพู่ อ้างว่า ยังไม่ขึ้นสวรรค์ เพราะยังจับคนร้ายไม่ได้ ตอนนี้อยู่กับเจ้าป่า และก็สุขสบายดี แต่ไม่สบายใจ ซึ่งทราบว่า คนร้ายที่แบกน้องชมพู่ขึ้นมา มีหนึ่งคน สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร ผิวสีดำแดง มีการตัดผมไปทำไสยศาสตร์ ให้ปิดบังมืดมน ไม่ให้เจอคนร้าย หลังก่อเหตุได้ไม่กี่วัน ก็ได้กลับไปเปลี่ยนโฉมตัวเอง ด้วยการโกนหัว โกนคิ้ว แต่ตนก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร และตนก็ไม่สามารถ ที่จะพูดทั้งหมดได้ หลังจากนั้นร่างทรงก็เริ่มทำพิธี โดยมีการจุดธูปที่บริเวณ จุดพบศพน้องชมพู่สามดอก และจุดเทียน หลังจากนั้นได้มีการโยนเปลือกหอย ที่มีการทำจากทองเหลืองเสี่ยงทาย ซึ่งผลที่ออกมาก็คือ เปลือกหอยอันหนึ่งคว่ำ อันหนึ่งหงาย หมายถึงน้องชมพู่อนุญาต และอากงลุน ได้มีการทำท่าทาง ร่ายรำเพื่อปลดปล่อยวิญญาณ ของน้องชมพู่ จากการถูกสะกด ต่อมาอากงลุนได้ทำพิธีช่วยเหลือคดี โดยการทำพิธีส่งทหาร และงู ไปทำร้ายคนร้าย โดยได้ใช้ยันรูปคน และยันรูปงูห้าทิศ โดยมีทิศเหนือ ทิศใต้ ตะวันออก ตะวันตก โดยอากงลุนได้มีการสวมชุดจีวรเต๋า มีการสั่นกระดิ่ง หลังจากนั้นก็นำกระบี่ปราบมาร ออกมาร่ายรำ และมีการสวดคาถาไปด้วย และได้นำกระบี่ปักลงที่พื้นที่ มีการแสดงอภินิหาร ทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย โดยการจุดธูปหนึ่งกำมือ และอมเข้าไปในปาก หลังจากนั้นก็ได้มีการไร่ลำ พร้อมสวด หลังจากนั้นได้มีการโยนไม้โป๊ยเสี่ยงทาย ซึ่งต้องโยนถึงสี่ครั้ง ผลที่ออกมาคือ ไม้อันหนึ่งคว่ำ อันหนึ่งหงาย ซึ่งมีการแปลว่า พิธีสำเร็จ หลังจากนั้นได้มีการจุดไฟเผายันรูปคน และยัน รูปงูอีกห้าทิศ เพื่อส่งทหารและงูไปหาคนร้าย เพื่อที่จะให้คนร้ายมามอบตัว ระหว่างเผาก็ได้มีการสะบัดธงโป๊ยเซียนแปดทิศ เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย หลังจากนั้นก็เดินทางกลับ เมื่อมาถึงเชิงเขา ร่างทรงได้มีการทำพิธีเผายัน และยันตะขาบหกตัว เพื่อส่งไปหาคนร้าย ให้อยู่ไม่ได้ และมอบตัวโดยเร็ว อากงลุน ร่างทรงหิ้งเจีย เปิดเผยว่า จากที่ตนสัมผัสได้ หลังเกิดเหตุ คนที่ก่อเหตุ ได้มีการกลับไปเปลี่ยนโฉมทันที ทั้งโกนผม โกนหนวด ซึ่งตนก็ไม่รู้ว่า เรื่องนี้จะไปตรงกับลุงพล เพราะตนก็พูดไปตามพูดผีวิญญาณ ในป่าเขาพูด อีกทั้งตนก็ไม่รู้จักลุงพล เพิ่งที่จะมารู้จักลุงพล เมื่อช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา จึงไม่รู้ว่า ลุงพลเคยโกนหัว แต่ตนก็ไม่กล้าพูด ว่าลุงพลเป็นคนร้าย ให้ตำรวจทำงาน แต่การทำพิธีในวันนั้น ตนได้มีการส่งบริวาร ไปจัดการกับคนร้ายแล้ว ไปปรากฏตัวในฝัน และความเป็นจริง เพื่อให้คนร้ายอยู่ไม่ได้ และมามอบตัว อากงลุนยังบอกอีกว่า ตนสัมผัสแล้วว่า ถ้าหากคดีจบ น้องชมพู่จะได้มีการขึ้นสวรรค์ ตรงจุดที่เจอศพ ซึ่งหลังจากจบคดี จะต้องสร้างศาลตรงจุดที่เจอศพน้องชมพู่ ซึ่งเขาภูเหล็กไฟนั้น ตนสัมผัสได้ว่า ชื่อภาษาจีนก็คือ ไปยินซาน แปลว่า เขาเจดีย์เก้าชั้น ซึ่งต่อไป วิญญาณของน้องชมพู่จะคุ้มครองทุกคนให้ปลอดภัย และตนก็รู้สึกยินดีที่ได้มาทำพิธีช่วยน้องชมพู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหน ถึงจะจบคดี และสัมผัสได้ว่า คนที่ก่อเหตุนั้นเป็นคนมีวิชา และปกปิดไว้ ซึ่งวันนี้ตนได้ทำการเปิดแล้ว นอกจากนี้สำหรับเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกตัดไปนั้น ตนได้มีการคิดว่าคงไปทำพิธีบังตา หรือทำพิธีอื่นๆ